สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการปริ้นงานใน CANVA ค่ะ ให้มีขนาดใหญ่กว่า A4 ค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ มาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะก่อนอื่นนะคะ ให้ไปกำหนดขนาดไฟล์ขึ้นมาใหม่ค่ะ สร้างดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นขนาด A4 นะคะ หรือว่าขนาดที่เราต้องการก็ได้นะคะ ในที่นี้จะใช้ A4 แนวตั้งนะคะ ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่เมนูอัปโหลดนะคะ เพื่อที่จะเอางานของเราขึ้นมา หรือว่าไปที่เมนู สร้างชิ้นงานนะคะ สร้างชิ้นงานขึ้นมาในที่นี้นะคะ จะเอารูปภาพขึ้นมานะคะ จะเอารูปนี้นะคะ ทำการ remove background ออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำการปรับขนาดขยายขนาดของเราตามที่เราต้องการเลยค่ะ ได้รูปแล้วนะคะ จากนั้นให้เราไปที่ แอปค่ะ ค้นหาคำว่า image นะคะ image splitter นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ image splitter นะคะ คลิกเลยค่ะ ก็จะได้ image splitter ขึ้นมานะคะ ให้ทำการคลิกค่ะ จากนั้นนะคะ ในตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะต้องการที่จะให้มีกี่คอลัมน์นะคะ เอาขนาดใหญ่แค่ไหนนะคะ ถ้าอันนี้ก็คือ ปรับได้นะคะ อันนี้คือเป็น 1 2 3 4 4 4 16 กระดาษ A4 ค่ะ ก็จะได้ขนาดใหญ่เลยนะคะ ให้เราทำการปรับเอานะคะ ในที่นี้จะใช้2คอลัมน์แล้วก็2แถวนะคะ ให้เป็นขนาด4กระดาษ A4 ค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการ คลิกที่ Split Image นะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะได้รูปมา4หน้าแบบนี้นะคะ ทำการคลิกที่ปุ่ม Add Image to New Page นะคะ เพื่อที่จะสร้างเป็นหน้าใหม่นะคะ โปรแกรมเขาก็จะทำการสร้างหน้าใหม่ให้เราแบบนี้นะคะ อันนี้คือภาพต้นฉบับนะคะเขาก็จะสร้างมาใหม่เป็น 1 2 3 4 นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราทำการนำไปใช้งานนะคะ คลิกที่แชร์ค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกที่ดาวน์โหลดค่ะ ให้เราทำการเลือกประเภทของไฟล์นะคะ ในที่นี้จะเลือกเป็น PDF สำหรับพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดมาให้เรานะคะ รอสักครู่นะคะ ขึ้นอยู่กับ ประสิทธิภาพของเครื่องแล้วก็อินเทอร์เน็ตค่ะ มาแล้วนะคะ ลองคลิกดูค่ะ ก็จะได้เป็นไฟล์ PDF สำหรับพิมพ์นะคะ เมื่อกี้ อันนี้คือภาพต้นฉบับนะคะ อันนี้คือส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ส่วนที่ 4 ค่ะ เราก็ทำการปริ้นได้เลยนะคะในที่นี้เราก็จะทำการปริ้นค่ะ ออกทางเครื่องปริ้นนะคะ เลือกเครื่องปริ้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการคลิกที่พิมพ์ได้เลยค่ะ